สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ฟลุ๊ครีวิวภาพยนตร์ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ WWE DRAFT นะครับ 2009 เป็น VCD มวยปล้ำนะครับศึกรอนั่นแหละครับ โอเค หน้าตาของ Draft 2009 เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีคู่บอกWWE Draft Biggest Moment เลเจอ Evan Bourne อะไรพวกนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังที่ผมได้ยังไม่ได้จัดเรียงนะ มี2แผ่นนะครับ ให้เสียงพากย์โดยน้าติงนะ น้าติงก็ให้เสียงพากย์อีกเช่นเคยนะครับ 2แผ่น โอเค เรามาพูดมันมีคู่ไหนบ้าง เอาอันนี้ก่อนนะ มีคู่เนี่ยBattle Royale นะครับ ก็คือแบบทีมของ Raw SmackDown แล้วก็ ECW ขึ้นมาปล้ำบนเวทีนะ มันก็เป็นการเหวี่ยงคู่ต่อสู้ให้ลงนะครับ ถ้าทีมไหนเหลือก็ชนะ สมมุติ ไม่ใช่สมมุติครับ มีทีม ECW ทีม Raw ทีม SmackDown ก็ใครทีมไหนเหลือเป็นทีมสุดท้ายก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ทีม Raw ก็จะมี Big Show อ่ะ เดี๋ยวนะ ทีม SmackDown มี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีเอด มีพีโม มีคาริโต้ครับ ทีม ECW ก็มีมาร์คเฮนรี่ มีมาร์คเฮนรี่ มีฟิลลี่นะครับ ใช่ แล้วก็ทีม Raw ก็มี ทีม Raw ผมจำ ทีม SmackDown มีเอดอะ ทีม Raw มีพวกแบบ แน่ใจว่าใช่บิ๊กโชว์หรือเปล่านะ บิ๊กโชว์แหละ ทีม Raw ครับ ใช่ บิ๊กโชว์ มีพวกบิ๊กโชว์ มีพวก ไอเนี่ย ไอไมค์น็อกอะครับ ก็ปล้ำกันไปเรื่อยๆ Battle Royale Battle Royale ธรรมดานะครับ สุดท้ายอะ พวกพีโม พวกคาริโต้อยู่ฝ่าย SmackDown ใช่ไหมก็ถูกเหวี่ยงลงไป แล้วก็คนอื่นๆ สุดท้ายมันเหลือ3คนอะเหลือเอดอยู่ SmackDown Big Show Raw ECW ก็จะเป็น ไอเนี่ย ไอมาร์คเฮนรี่ สุดท้ายเป็นไอเนี่ย เป็น เอดนะครับ เอดที่สามารถชนะทั้ง มาร์คเฮนรี่แล้วก็บิ๊กโชว์ได้นะครับ ก็มีแมตช์ไอเนี่ยแมตช์ไอ โคดี้โรดนะครับ แล้วก็เท็ดดิเบียซี่เจอบาติสต้าเชนแม็กแมนแล้วก็ Triple H ซึ่ง เชนแม็กแมนกับพวก Triple H อะแล้วก็บาติสต้าอยู่ทีมเดียวกันก็จริงแต่ว่า จะเหมือนแข่งแย่งชิงดีว่าอยากจะกดทีม โคดี้โรดกับ เท็ดดิเบียซี่นะครับ เพราะว่าถ้าใครกดได้อะบาติสต้าเชนแม็กแมนหรือว่า Triple H อะจะได้ไปเจอบา แดนนี่ออตันนะครับ ถึงว่าทำไมแมตช์นี้ทั้ง3คนถึงแย่งกันกดนะ ถึงแย่งกันกด โคดี้โรดกับเท็ดดิเบียซี่ครับ เพื่อที่จะได้ไปเจอแรนดี้ออตัน ก็บาติสต้าเชนพวก Triple H อ่ะก็ได้เปรียบทางด้านของเท็ดดิเบียซี่อยู่พอสมควรนะครับ ก็ตอนแรกก็เหมือนไม่ค่อยมีความสามัคคีกันใช่ไหม บาติสต้าก็อยากจะ tag เชนแม็กแมนเพื่อจะไปกด พวกโคดี้โรดอะไรประมาณเนี้ยก็ tag ไป tag มาครับ แมตช์นี้ถือว่าสนุกนะครับ เนี่ยไอเนี่ยคู่สุดท้ายคู่เอกครับ เชนแม็กแมนบาติสต้า Triple H ทั้ง3คนก็อยากจะไปกดพวกโคดี้โรดใช่ไหมเพราะว่าอยากจะไปเจอแรนดี้ออตัน ก็แมตช์นี้ค่อนข้างสนุกนะผมแนะนำให้ดูแมตช์นะครับ แมตช์บาติสต้าเจอ3รุม2อะ บาติสต้าเชนแม็กแมน Triple H เจอโคดี้โรดกับเท็ดดิเบียซี่ครับก็อยากแนะนำสุดท้ายก็เป็น Triple H ครับรู้สึกว่าจะใช้ท่า Pedigree ใช่เล่นงาน ไม่แน่ใจว่าโคดี้โรดหรือเปล่า แล้วก็จับกดชนะไป แล้วก็ Triple H ก็ ต้องไปเจอ แรนดี้ออตันนะครับ ก็คู่ที่สนุกอีกก็มีเนี่ย เดอะมิซเจอโคฟี่คิงตัน ตอนนั้นอะเดอะมิซนำมาโดย จอห์นมอริสันนะครับหรือว่าจอห์นนี่เนโต ตอนนั้นเดอะมิซอ่ะเป็น เรียกว่าเป็นแบบ tag team ยอดเยี่ยมคู่กับจอห์นนี่ไนโตนะครับ ตอนนั้นใช่ไหม มาเจอกับโคฟี่คิงตันนะครับแมตช์นี้ก็สนุกนะ ผมชอบแมตช์นี้ครับแมตช์ไอ้ที่เจอโคฟี่คิงตันอ่ะ โคฟี่อ่ะแกรู้ว่าเดอะมิซกับ จอห์นนี่ไนโตอ่ะจะมาเล่นงานแกใช่ไหมแกก็ ผมชอบตอนที่แกกำลังจะกระโดดเล่นงาน เดอะมิซนะครับแล้วก็เล่นงานจอห์นนี่เนโต แต่ว่าแกก็รู้ทันว่าสองคนนั้นอ่ะมันจะหลบใช่ไหมแกก็แกล้งครับประมาณนั้น แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดนะครับ เท่าที่ผมดูนะ สนุกก็คือเดอะมิซ เจอโคฟี่แล้วก็คู่เอกครับโคดี้โรสเจอเท็ดดิเบียซี่ ที่ผมว่าสนุกนะ ประมาณนะครับ แมตช์ก็พลิกไปพลิกมาครับว่าโคฟี่ ใช้ท่าอะไรอะ ใช้ท่าที่แกเล่นแบบ บูมบูมอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เกือบจะชนะนะครับ เกือบจะชนะทางด้านของ เดอะมิดได้ละ แต่ว่าเดอะมิดก็ใช้ท่าไอ้ Russian Leg Sweep นะครับ ประมาณนั้น แมตช์นี้ก็เต็มไปด้วยความ สนุกสนานนะครับ ใช่ สุดท้ายเป็นไอเนี่ย เป็นจอห์นนี่เนโตมาผลักทางด้านโคฟี่คิงตัน แล้วก็กรรมการก็ให้ เดอะมิดอะ เป็นฟาเอ๊ะกรรมการก็ให้ทางด้านของ โคฟี่ชนะฟาวนะครับ ใช่ แล้วก็โคฟี่ก็ได้เลือก แกเลือกได้เนี่ย เลือกได้เดอะมิดอะ แกต้องไปอยู่ รู้สึกจะไปอยู่ Raw มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือแยกทางกับจอห์นนี่ไนโตตอนนั้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มีคู่เคนเจอเดอะไบอันเคนดิก เป็นแมตช์การปล้ำที่ไม่นานเลยนะครับ เคนมาถึงก็ ไบอันเคนดิกก็คือที่คู่เคยคู่กับพอลลอนดอนนะครับ แมตช์การปล้ำก็ไม่นานสักเท่าไหร่นะ เรียกว่าประมาณ 20-30 วินาทีครับ เคนก็สามารถเล่นงานเดอะไบอันเคนดิกได้อย่างง่ายง่ายดายนะครับ มันก็มีแมตช์การปล้ำไหมเนี่ย นอกนั้นผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมมาอธิบาย ส่วนรู้สึกว่า คู่อื่นผมก็มันจะมีไปว่าสมมตินักมวยปล้ำ Raw ชนะเงี้ย นักมวยปล้ำ Raw ก็จะได้เลือกว่า จะได้เลือกอันเนี้ย ถ้าผมอธิบาย ผิดก็ขออภัยครับ ขออภัยนะครับ คือถ้านักมวยปล้ำ Raw ชนะอย่างเงี้ย นักมวยปล้ำฝั่ง Raw จะได้เลือกว่า ใครจะได้มาอยู่ที่ Raw นะครับ สมมุติว่าเลือก เคนชนะอย่างเงี้ย ก็เลือกได้ใครก็ได้ สมมติคนคนนั้นมันอยู่ ECW อะ คนคนนั้นก็จะต้องมาอยู่ Raw นะครับ ใช่ ถ้าผมอธิบายไม่ผิดนะ แล้วก็มี อีกคู่อีกหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ที่ผมมาพูดเกี่ยวกับ draft ปี 2009 นะครับ ก็อาจจะงงงนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ หน้าปกก็มีจอห์นซีน่า Triple H เอแรนดี้ออร์ตัน แจ็คสแวกเกอร์ บาติสต้า เจริโก้นะครับ สนุกนะครับสำหรับ draft 2009 โอเคครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค ผมอาจจะไม่ได้พูดทุกคู่ โอเคครับ วันนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ